เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายไบรอันจอห์นเดวิสันเอกอัครราชทูตสหราชอาณาจักรประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ โอกาสนี้นายสกอตเคลลี่ฉางคู่สมรสเอกอัครราชทูตเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย